ค่ะ ตอนนี้อายุ 61 ปีแล้วนะคะ ปัญหาของผิวเนี่ยไม่ชุ่มชื้นแห้งกร้านมาก เพราะไม่เคยได้บำรุงผิวเลย แต่เพื่อนๆเนี่ยบอกว่าให้ไปใช้เซรั่มทองนัชชาสิ ดีจริงๆ แต่เราไม่เชื่อ ตอนแรกเราไม่เชื่อเลย ไม่สนใจด้วย แล้วก็ทนกระแสไม่ไหว เลยต้องไปซื้อมาใช้ดูบ้าง พอได้ใช้ไปสักพักหนึ่งเชื่อไหม ผิวมันดีขึ้นจริงๆ หน้าตาที่แห้งกร้านเนี่ย ชุ่มชื้นขึ้น ฟื้นฟูขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แหม บอกได้เลยนะคะ สมคำล่ำลือ ดีมากชอบมาก
ทองนัชชา
ค่ะ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งทันตาเซรั่มทองนัชชา เพื่อผิวงาม ทุกคนเซรั่มทองนัชชา เพื่อผิวพรรณทุกคน อยากมีผิวดีผิวงาม ใส่เซรั่มทองนัชชา เด้อค่ะ เด้อค่ะ